สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีลงไปสู่ผู้สุคนนะครับมื้อนี้ก็กลับมาพบกันอีกคือเก้าครับกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินนะครับมื้อนี้พาพี่พาน้องมากินนะครับต้มขาไก่ใส่เส้นครับบ่แม่นก๋วยเตี๋ยวนะพี่น้อง คล้ายๆ ขาไก่ตุ๋นใส่ ใส่เส้น
ใส่เส้น
โอ้ลืมเอาน้ำมันนั่น เนาะ น้ำก็จังหน่อย เห็นแต่เพิ่นว่า กุ้งอบวุ้นเส้นเอาขาไก่อบเส้นให้กันเอาพี่น้องบ่ต้องมาระยะห่างครับก่อนสิลงมือกินอย่าลืมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวหน่อยหลอยกินและก็น้องเนยด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับสำหรับ
น้องนาวา
การติดตามและก็การรับชมกับน้องนาวาอู้แน่บ่เห็นน้องนาวาครับน้องนาวามากินนำครับพี่น้องมื้อนี้เอา มีถั่วเจียวครับมันเป็นตุนเราต้องจิ้มกับแจ่วแต่มันบางเนาะครับพี่น้องเอาลงข้างล่างดีกว่า เอาลงมือเลย เดี๋ยวกินก่อนน้องนาวากันเลยครับเด้อ ได้ปลาซิมก่อน อืม แซ่บเว้ย
จะเก็บ
กินนี่มาครับมา เอาลงมือเลยพี่นุ่ม
ลงมาเลยอีนูอยากเอาเบิร์ดเลย
เอาไปเลยอ่ะ นี่บอกครับ <laughs> มันเปื่อยเลยครับมันแบบเปื่อยๆเลย
บ่อยบ่อยากเอาไปเลย
ต้มเปื่อยๆ
ไปด้วย
อืม อืมเดี๋ยวดูดมืออยู่แล้ว
ลูกมือกลางเสือ
อืม
ไปเปื่อยนะ
เอาเส้นไหมครับ
ไม่เอา
อ๋อไม่เอา น้องน้ำว่าอยากได้เบิดนี้มาสั่น เอา ของน้องนาวา ขาใหญ่ ของพ่อ บีก่อนพี่น้องเอ้ย แบบคนหัวอะไรพี่น้องไอ้ทวนๆมากับบรรยากาศค่ำๆ อืม น้ำจิ้มคือเก่าว่ะ ได้จิ้มนะ
โอ้โห โอ้โห
เอา
กับบรรยากาศฝน กำลังสิตกฟ้าห้องๆ หลายคลิปเลยครับพี่น้อง งั้นเปลี่ยนชุด
อะ อะ
น้ำมีนะ
บอกบอกว่าน้องยัง
มามาพี่
มันบอกว่าน้องยัง
เออเออ แค่ยับไปวะ
อยากลองเพลงหรอกป่ะ
เออเป็นยังดอกดอกนาวา น้องนาวากินอยู่ข้างล่าง ของน้องนาวาลืม
มันจะบังแบบเปื่อยๆบังแบบเปื่อยๆได้หรอ
อืม อืม
บ่เอา
บ่ไปเปื่อยๆ อืม
มันมัน
น้องเนยบ่มัก นาวาบ่มัก
อืม
อ้าวไป มาแม่ กินบ่ กินไหม
แบบเปื่อยๆ
อืมแบบเปื่อยๆเนี่ย อืมกินแบบเปื่อยๆบอกนาวา
ยังฟังจะ ทำมาบัง หาหิวน้ำ
สายโอนโอนคือเก่าละ
เดี๋ยวฟังไฟ อยากบังไฟเยอะกลัว พ่อนำพอกับพ่อนะ
อืม
เนี่ยเขาไปมาแป๊บเดียว เรื่องนี้
สายโอนครับพี่น้อง กลับมาแบบโอนๆคือเก่า เอานาวากำลังบ่อยู่ เงียบแน่จังหน่อยครับพี่น้อง น้องนาวานบ่ค่อยอยากครับแต่ว่าอยากมาลงคลิปนำแล้วก็อยากมาเว้าเพิ่นเริ่มกล้าแสดงออกแล้วครับพี่น้องเอ้ย
ฟาเดอร์พาไปเดียว
อืม
ทวะมันมักแบบสีดำมัน
อืม
แซ่บ
ดัดอยู่มันนะผมมักแบบสีดำมัน
อืม แล้วด้าเอากู เราคนนี้เป็นไงน้ำมันเงาว่าง
อืม
มันไม่เงา
อืม
ข้าจะไปสู้
เอากระดาษพิสูนะเอากระดาษพิสูให้ <laughs> เอากระดาษพิสูให้เนี่ยน้ำอะไรนะ
จะอยากขึ้นสู้
แล้วกินน้ำอะไรที่น้ำแดงๆ
น้ำคาราบาย
น้ำคาราบอย
คาราบอย
อืม
คาราบายเลย
โอ้น้ำน้ำพลบ
น้ำคาราบอยเลย
โอ้น้ำพลบ
อันไหนแบบแบบแบบนั่นเป็นแง่แบบไม่ได้
อืม
ป้าป้าอาบ้าแต่ปิดเรือแข็ง
แบบเปื่อยๆอย่าง
อาบันห่วงถึงห่วงถึงแหละแต่ปิดเรือแข็งอีกแล้วอาบันเหลือถึง
แบบไม่น้องแบบเปื่อยๆแข็ง
อยากไปเปื่อยแข็งนี่
ว่าหอนๆนี่คือเสียบเนาะต้องกินหอน
โอ้ยเนี่ยเนี่ยอืม
หนังไก่แบบโคตรนุ่มๆ
หืม อืม
เอาไปเปื่อยนี่กินเห็นมั้งเอาไปเปื่อยแข็ง
ลองมือครับ
เอาไปแบบเปื่อยๆหน่อยถึงเลย
นี่ห่อเจียนพวก
เอาอีกนะ
อะไรครับ นาวากินดีเว้ย เสียเลยนี่ ให้น้องนาวาหมดนี่กินหมดไหม
กินบักใจพาปุกกินมาบัด
บอกว่าไปให้น้องนาวาหมดเลย
พอลูกนั่ง ช่วยหาก่อน เดี๋ยว ขอ
ขอกวนเลยนะ
ห้องน้ำ
โอ้ยเว้ย
ใส่
โอนดีๆครับ
น้ำฉี่ลงมา
สายโอนดีลี โอ้ยหน้าบ้าน ยังครับ
แกหนูบ่ได้เลย แกไปอยู่ข้างหลังกูไอ้อ่ะ อืม ป๊ามาบังหนูตาม ก็ตามหนูไปเบิดแหละ แล้วป๊ามาบังหนู
โอ้ยครับเอ้ย ให้กินได้สอครับ เดี๋ยวพี่น้องมันสิว่าหายได้นี่
เอา
อืม เอาผัก อ้าวผัก เยอะเลย
แบบลวก
แบบ แบบ จิ้มผักมัน แบบจิ้มผักมัน
อืม สายโอนเลย
แรงไฟอ่อนได้
ใส่หยังสัน
แรงไฟอ่อนไฟแส
สายรอบ่
อืม ป๊าป๊า
สูตรไหมพี่น้อง
ป๊าป๊าครับ เอาแกะมาทำไม เราคือนั่งหนังจากที่ว่า เฮ้ยนะ
เฮ็ดนี่ <coughs> เป็นเมนูสูตรใหม่ครับพี่น้อง แบบ กินได้ หลายภาคเนาะ ถ้าเป็นภาคอีสานกับ
ลูกครับ
<coughs> ว่าเป็นน้ำกระปุ่นเนาะ
นี่แหละ
เพราะว่าใส่ แต่ว่าน้ำน้ำว่าทรายโอนกับโอนอีหลีครับพี่น้อง ใส่ใบมะกรูดเข้าไปแล้วก็ใส่อัน ให้คล้ายๆน้ำข้าวปุ้น แล้วก็คล้ายๆต้มยำ แบบหลายรสชาติเนาะ ภาคได้ซิมกันเลยพี่น้อง
แต่มันก็เข้ากันเสยเดะนะ
ใส่ ใส่ข้าวนอ ซีอิ๊วดำ ใบมะกรูด
ไม่บอกคุณน้ำหมักนะ
ยังเกาะเยอะหนึ่ง กระชายเนาะ อืม เดี๋ยวใส่ลายเด้อครับพี่น้อง มันจะลายมันสิ เป็นรสชาติของ ที่นั่นๆอืม
น้ำข้าวปุ้น
ไฟฟ้าให้แม่
หั่นใส่เพิ่น
กินแต่ว่ามันเหมือนบกกอก มันมีขี้ฝุ่น
หั่นใส่เพื่อแต่ว่ากินแล้วก็มันสิดูรสชาติว่าเป็นกระชาย
เอามา
อันนี้คือกันครับพี่น้องใส่แล้วก็
เอามา
รู้สึกว่ามันเป็น
เอามาให้แม่
กินข้าวก็บ่เป็นสุข ว่าบ่เป็นสุขอยู่บ่
เป็นจนดิบโอ้ <laughs> เป็นจนเปื่อย
อืม <coughs> เป็นจนเปื่อย
โอ้ กัดมือเลยค่ะ
<coughs> โอ้ย <coughs> ขอโทษไปหลายๆครับพี่น้อง
โอ้กัดมือก็เขามาหา
ให้ฟังแต่หน้าว่าเบาคนเดียวแหละครับพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ เอาบ่
อยากยกตัว
โอ้ อืม น้องเนยว่าบ่เอา ลืมกันน้องเนย
เฮ้อเฮ้อ เฮ้อเฮ้อ
อืมอืม
แซ่บ
เฮ้อ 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 เฮ้อเฮ้อ
กิน
อืมอืม อืม
น้ำซุปมันสิได้ คันกินเส้นเข้าไปแล้วมันสิได้คือจั่ง ข้าวปุ้นเนาะ แต่ไปกินไก่กับเส้นมันสิออกคล้ายๆ ก๋วยเตี๋ยว
อืมแซ่บ
อ๋อ อ๋อ
อืมแบบหอมหอมมัน สิว่าก๋วยเตี๋ยวก็บ่แม่นบ่แม่นก๋วยเตี๋ยว สิว่าแบบ
ว้า
อันนี้ก็บ่แม่นนะ
สร้างสรรค์ขึ้นมาแบบมั่วๆ แซ่บเสย
ให้ให้มันได้ได้
มั่วก็บ่ได้มั่วคักเด้อพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามันก็มี การดัดแปลงในการ สร้างสรรค์เมนูอาหารเนาะครับเนาะ
อาหารงู
เราต้องดัดแปลงไปเรื่อยครับหาแนวแซ่บๆครับ
งูนี่ อืม อืม
เอา ลองน้ำมาครับ อิ่มเลยครับ
ตักมังกระตูน
มันมันอิ่มแล้วมันเบิด
งูค่ะ
แล้วครับพี่น้อง สุดท้ายเนี่ยคือเก่าแล้วครับฝากพี่ต่อน้องพ่อหอมปากหอมคอ ก็อย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับผมบ่าวน้อยแล้วก็น้องเนยแล้วก็น้องนาวา ด้วยนะครับขอบคุณหลายๆด้วยครับพี่น้อง สำหรับการติดตามและก็การรับชมนะครับบ๊ายบาย